เก็บกัน เนี่ย ดอกงามๆเลย โอ้ย นี่ งาม ฝั่งนี้ ฝั่งนี้อีก ว้าย รอบต้น จุ่มเป็นจุ่ม โอ้ย นี่ โอ้ นี่ สามดอกเจ้า เหมือนจะมีทั้งนี้ โอ้ มี มีที่ปุ่น สอง โอ้ย แหนม โอเค ดอกนึง นี่เนาะ กำลังจุ่มงามๆนะ
สวัสดีเจ้า
ไปหาเห็ดกันต่อเจ้าเนาะ ช่วงนี้เห็ดกอแดงแหละออกนะเจ้าเนาะ ออกหลายๆเจ้า ไปลุ้นกันต่อนะเจ้าเนาะ กับอีกรอบหนึ่งกับป่านี่ ตอนนี้แพงเดินหากันสามคนนะเจ้าเนาะ นานจิว น้องสาวนะเจ้า ส่วนบ่าวไทบ้านแยกไปอีกทางหนึ่งนะเจ้า นี่คือสภาพป่าวันนี้ บรรยากาศดีนะเจ้า บ่ได้ฮ้อนนักเจ้า พอตะวากับฝนตกแหละ เจอละเจ้า นี่ แดงนี่ โอ้ ตรงนี้เป็นราเจ้า ไปตรงนี้ นี่ นี่ ขัดเอาแต่ดอกที่มันแข็งๆนะเจ้า ดอกแก่ล้ำ เปื่อยล้ำ ปล่อยเชื้อเจ้าเนี่ย มันเป็นเชื้อต่อ พาด พี่น้อง โอ้ย นี่ งาม ฝั่งนี้ ฝั่งนี้อีก ว้าย รอบต้น จุ่มเป็นจุ่ม นี่ โอ้ย ปานปลูกเลยเจ้าเนี่ย โอ้ย น้อย จุ่มนี่ นี่เฒ่าล้ำปล่อยเชื้อเจ้า แสกเลยเจ้า จุ่มเดียวนี่ <laughs> อลังการ
จุ่มเป็นกอเลย
โอ้ย นี่ แม่ดินพอเจ้านี่สามดอก โอ้ย แมงกัด กี่ดอก กี่ดอกวะ ดอกนึ่ง โอ้ย มีซ่อน มีซ่อน นี่เห็นก่อ นี่ ว้าย ฮากไม้ คารากไม้ โอ้ย เสียดาย โอ้ นี่ สามดอกเจ้า อีกสองดอกเจ้า โอ้ย ตรงนี้เป๋นรา เสียดาย ได้ดอกเดียวเจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นไหม กี่ดอก สองดอกก็เจ้า โอ้ย ไม่ไหว เหมือนจะมีตรงนี้ โอ้ย มี มีจริง นี่ ฝั่งนี้อีก ก่ำลังสวย อ่ะ ตาย ตายมือ ยาวถึงเพ่เลยเจ้า เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว อีกดอกนึ่งเจ้า ใส่ตะกร้าไป ว้าย เฮ้ย นี่แหม นี่พี่น้อง ปุ้น สอง โอ้ย แหม เก็บกั๋นเจ้า โอ้ น้อง เด้อ ได้กะละ โอ้ เป๋นราหมดเจ้า นี่ ดอกนึ่ง บ่ได้เป๋นราเจ้า นี่ก็รา อุ้ย แล้วนี่ก็ราเจ้า บ่ได้ โอ้ย อ้าย นี่ ดอกจุ่มๆ เลยเจ้า กี่ดอกนี่ นี่ โอ้ย จุ่มเลยเนาะ ก่ำลังจุ่มงามๆ เลยเจ้า เฮ้ย นี่เห็นเจ้า โอ้ย หมู่เดียวกั๋นอยู่นะเจ้า ตอนนี้ ดอกตุ้มๆ นี่เจ้า ดอกนึ่ง เห็ดหยังอ้อ นี่เห็ดถอบเจ้า ดอกเดียว โอ้ย นี่แหมเจ้า เจอละ เจอละ นี่กี่ดอกแล้ว สี่ดอก สี่ห้าดอกเลยเจ้า โอ้ ดอกแข็งๆ เนี่ย นึ่งนะเจ้าเนาะ ใผมักเจ้าเนาะ ถ้าเป๋นคนเหนือก็มักอันน้ำพริกข่านะเจ้า อีสานก็พริกส้มเนาะ หม้อ เป๋นยายม่อนเอาไปแก๋งใส่ผักละเจ้าปี้น้อง นี่ ฝั่งนี้อีกดอกนึ่ง โอ้ย ทำให้เห็นข้างในเนี่ยเจ้า กี่ดอกก็ปี้น้อง สี่ดอกก็ ไปก่อนเด้อ โอ้โห โอ้ย แมงกิ๋น ดอกอยู่ลึกนะเจ้า อี ใก้ๆ กั๋นเจ้า กี่ดอก สามดอกก็ อยู่ฝั่งนี้หั้นเจ้า อย่าหาว นี่ สองดอกเจ้า ตอนนี้ผลงานแทงเจ้า ครึ่งตะกร้าแล้วเจ้า อ่ะ หาอีก เฮ้ย มันจะเจอแหมแล้วเจ้า ใช่ก็ นี่ พี่น้องเห็นนะ นี่เจ้า โอ้ย มาทำทองเจ้า นี่ ขนาดกำลังสวยเลย โอ้ย เจ้า อยู่ใต้ขี้ดินแล้วเจ้า ขา เห็นไหม ดอกนั้นบ่ได้ละ ดอกนี้ปล่อยเชื้อ เสียดาย หนึ่งต้นเขาต้องผ่อให้ดีๆ นะเจ้า มองเห็นก่อว่าเห็ดอยู่ไหนเจ้า <laughs> อยู่นี่ไง <laughs> กี่ดอกเลยนะวะ เออ สี่เลยเจ้า นี่ก็ <laughs> นี่เห็น ตรงนี้ได้ก่อน ตรงนี้ปล่อย เฮ้ย นี่ อีกห้าดอกเจ้า เด้อ นี่เลย อีกดอกหนึ่ง เห็ดแดงเจ้า อันนี้ดอกบานแหละ ก็ นี่ก็ งามอยู่ ตรงนี้ได้ก่อน ก็บาน ใจก่อนนะ โอ้ย งาม อีกดอกเจ้านี่ นี่ ดอกหนึ่ง นี่ โห นี่ ดอกหนึ่ง นี่ อีกสองดอก ตรงนี้ ตรงนี้อีก <laughs> ตะกี้ดอก โอ้ย มา เอาหวนกับเนี่ยเจ้า เห็ดแทงขี้ดินออกมาเลย นี่ โอ้ย ยังมีสอนมีแสนอยู่นะเจ้า แม่นก่อจ้านี่ ผ่อก่อนเจ้า ฮะ นี่ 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 พี่น้อง ไม่รู้ นี่ อีกดอกหนึ่งอยู่ในขี้ดิน หมดไหม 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 หมด สองดอก อีกดอกหนึ่ง ต่อ ต่อเจ้า นี่ เอาละ มาแล้ว มาแล้วเจ้า โอ้ย ดอกนี้น้อยก่อ เอาดอกนี้เจ้า นี่ ดอกนี้ ขนาดนี้แล้ว นี่ขนาดที่พอดีมาก นี่ดอกนี้น้อยเอาไว้ก่อน โอ้โห ดูนี่ พี่น้อง เนาะ นี่ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะ เนี่ย ดู ดูนี่ ดู อุ้ย นี่ อยู่ใต้ใบไม้นี่แหม ข้างบน พาด ข้างบนนี่แหมเจ้า มาเก็บกัน เนี่ย ดอกงามๆ เลย คือดีหมดนะเจ้าเนี่ย บ่เป็นราเด้อเนี่ย นี่ยังบ่หมดเจ้า หมู่เดียวกัน อีกสามดอก อีกสามเจ้า นี่ เนี่ย โอ้ ดอกนี้งามมาก แดงๆ เลย ตรงนี้ดอกเดียวนะ อุ้ยตอนนี้เจ้าพี่น้อง พอเลยสักกี่ดอกเจ้าเดี๋ยวดูกันเด้อ โอ้ยดอกเท่า ตรงนี้ได้ พี่น้องเปื่อยหมด ไม่ปล่อยเชื่อเจ้า โอ้ยนี่เจ้า ได้กันละ โอ้ยเหลือใจเฮ็ดเจ้า บานที่มด พังนี่ โอ้ย น้องเอ้ย ให้มักให้บาน วันนี้เพเก็บให้บานไปหลายหลายนะเจ้านี่หม้ออยู่เนี่ย บานแข็งเอาเงินนะเจ้า โอ้ย น้องเฮ้ยเจ้า พาด โอ้ยอยู่กลางแดดเลยเจ้า เห็ดทานน้อยนะเจ้า ดอกกำลังอ่อนเลยเนี่ย เดี๋ยวสักกำจะเป็นสีดำ นี่อีก3ดอกเจ้า ดอกใหญ่ดอกหนามาก เอาเอ้ย อีกดอกนึง โอ้ยดอกงาม กำลังอ่อนเลยอ่ะ พี่น้องให้ออกจากป่ามาแล้วเจ้ามาดูผลงานเพลงเจ้านี่ ออกจากป่ามาให้รอบนึงเห็ดดอกงามๆเจ้าเห็ดคอแดงเนาะออกหลายหลายนี่ตะกร้าบอไทยบ้านเจ้า นี่เอาในดูตะกร้าตะกร้าที่เขาหาไว้
งาม
เขาหาแล้วก็มาใส่ตะกร้าไว้เจ้านี่พอละรวมสาม ตะกร้า
มัน
มานมากอันนี้คือติ๋ม มีคอมเมนต์ถามว่าอย่างก็เขาถามว่าทำไมบอกเอาตะกร้าใหญ่เข้าไปเก็บเห็ดบอกเลยเจ้าว่า มันหนักมากเจ้าเนาะเขาก็เลยเอาตะกร้านี่ไว้ที่รถเจ้าแล้วเขาก็หาเป็นตะกร้าน้อยนี่เนาะแล้วก็หาบอกไก่เจ้าเขา พอมันเต็มเขาก็มาใส่นะเจ้าแล้วก็เข้าไว้รอบนึงเพราะเขาหาบอกไก่ตีรถตีจอดรถนะเจ้าเนาะฮะ เอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้าเพชรก็ขอฝากคลิปเพียงแต่อีเจ้าขอบคุณทุกการ รับชมจนถึงท้ายคลิปเจ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะหมาน
โอ้